สวัสดีครับ สวัสดีครับนุ นันทภูมิครับ วันนี้เข้ามา สำรวจตรวจแปลงอาจารย์ต้นนะครับ คือขับรถเข้ามาก็จะได้กลิ่นรู้สึกว่ามีกลิ่นหอม เนี่ยแหละเขาเรียกว่าระยะมะเขือพวงมะเขือพวงใหญ่ นะครับกำลังเข้าใกล้ดอกหอมก็จะมี มีดอกหอมนะครับมีกลิ่นให้เราได้ชมกัน เพราะว่า ในหนึ่งช่อดอกนี้ครับในหนึ่งช่อดอกแบบนี้ มันจะมีดอกอยู่ประมาณสามรุ่น นะครับ มันก็จะมีบางบางดอกที่มันหอมนะครับ ดอกที่หอมเนี่ย นะครับ ก็จะเป็นดอกที่ใกล้บานนะครับ ก็คือระยะดอกหอมเนี่ยแหละ แต่ของจารย์ต้นเนี่ย ก็ที่คุยกันไว้นะครับ วันนี้จารย์ต้นก็ไป ไปศรีสะเกษเนาะเราก็จะแวะไปหาพี่อนุรักษ์ด้วย นะครับ ก็เลยเข้ามาดู ขับรถมอเตอร์ไซค์เข้ามาเนาะโอ้โหหอมฟุ้งเลยนะครับพรุ่งนี้ก็จะให้ใส่ปุ๋ยนะครับ เป็นปุ๋ยบำรุงดอกและรอบที่สอง นะก็ยังเป็นปุ๋ยตัวเดิมนะฮะ ตั้งแต่ ทำใบเลยตั้งแต่ทุเรียนเล็กไล่มาเลยเหมือนกันนะครับ ก็คือเป็นทุเรียน ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนเล็กทุเรียนโต ทุเรียนให้ผลผลิตนะฮะก็ ยังเป็นอินทรีย์เคมีอยู่นะฮะอินทรีย์เคมีสูตรหกสามสามเช่นเดิมนะครับแต่เนี้ยดอกหอมเนี่ยเราจะรู้ได้ไงนะครับ คือหนึ่งได้กลิ่นละสองนะครับ ช่วงปลายแหลมเนี่ยเขาจะโป่งพองนะฮะเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวผมให้ดูดอกนี้ก็ได้ อันนี้แฝดด้วย นะครับ คือปลายเนี่ยเขาจะแหลมๆออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ กดแล้วมันจะยุบ มันจะมีโพรงอากาศ นะครับ เดี๋ยวแกะให้ดูมันจะเห็นเห็นโพรงอากาศ สมัยอยู่กับพี่ต๋อง ผ่าดอกชะนีบ่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นทักษะการผ่าดอก เนี่ยฮะ อ่า มันจะมีรู เห็นไหมมันจะมีรูเป็นโพรงอากาศตรงปลาย นะครับ พร้อมแล้ว อันนี้ก็คือดอกใกล้บาน ระยะดอกหอมตอนนี้ อันนี้เราก็สามารถใส่ปุ๋ยได้อีกรอบหนึ่งถ้าเป็นสายอย่างพวกผมเป็นอินทรีย์เคมีตลอดชีพเนี่ย นะฮะ ก็ จะใส่พรุ่งนี้ใส่ นะครับ แล้วก็ ฉีดพ่น บำรุงเนี่ยปกติ แต่พรุ่งนี้ใส่ปุ๋ยทางดินอีกรอบหนึ่งเนาะ ครับเพราะว่าช่วงที่ดอกบานเนี่ยโหเราจะไม่ได้ใส่อีก ยาวนานเลยนะฮะจนกว่า หลังดอกบานประมาณยี่สิบ ยี่สิบห้าวันถึงจะได้เติมปุ๋ยอีกสักรอบหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลยเข้ามาดูหน่อยว่าเออเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะ ว่าเด็กๆอันนี้ก็ถือว่า สวยงามอยู่นะเพราะว่ามันกระจายเต็มต้นดีถึงแม้ว่าดอกจะไม่ได้ดกเหมือนปีที่แล้ว แต่ก็ถือว่าถือว่าพอต้นนะครับ อันนี้ก็จัดเรียงไว้บ้างบางส่วนเนาะนะครับ อันนี้ถ้าเกิดบานขึ้นมาจริงๆนี่ก็โอ้โหเยอะมากนะจริงๆเพราะว่าเรา ไม่ได้แต่งละเอียดนะครับถ้าแต่งละเอียดเนี่ยมันจะต้องมีการแบ่งช่ออ่าเดี๋ยวให้ดูช่อนี้นะครับ ถ้าแต่งละเอียดจริงเนี่ยอ่าสมมุติอย่างช่อเนี้ย เราจะเหลือไว้ประมาณแค่ อ่าสิบห้าไม่เกินยี่สิบดอกนะถ้าเกิดมันเป็นกระปุกใหญ่ๆแบบนี้มันจะต้องมีการแบ่งแบ่งออกมา เขาเรียกว่าแบ่ง ช่อดอกนะครับ นี่ อันนี้ก็ยังเกินนะครับนี่ เนี่ยประมาณนี้เองนะฮะหนึ่งกระปุก ประมาณนี้เวลาที่บานมันก็จะสวยงามนะครับแต่ทีนี้มันต้องใช้เวลาในการเลือกที่จะวางนะครับ เดี๋ยวพาไปดูต้นอื่นด้วย อันนี้ก็จะเป็นต้นที่มาแรกๆเนาะ อืมเข้ามาก็จะได้กลิ่นเลยนะครับอันนี้มาเป็นต้นแรกๆเลยนะฮะก็จะหอม กลิ่น อันนี้ด้วยความที่ว่าแต่งไม่ละเอียดตั้งแต่ทีแรกเนาะนะครับ ก็จะสังเกตว่ามันจะเยอะมาก อันนี้ถ้าเกิดมานั่นจริงๆก็ยังไล่ได้อีกเยอะนะครับเนี่ยดูดิเทียบเลย นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกิ่งตั้งขึ้นมา อันนี้ก็ยังถือว่าเยอะมากนะเนี่ย อันนี้เอามาให้ดูนี่ครับนี่ครับปลายมันจะแหลมๆ กดแล้วมันจะทู่ลงนะครับ นี่มันจะทู่ลง มันจะแตกเลย เพราะว่ามันจะมีโพรงอากาศอยู่ช่วงปลายแล้ว นะ นี่ เป็นแบบนี้ ก็คือดอกใกล้บานแล้วนะครับ นี่ก็กดปุ๊บก็จะแตกเลย มันจะมีโพรงอากาศแล้ว นี่ดอกใกล้บานก็จะเป็นแหลมๆแบบนี้เนาะแล้วพอกดออกไปปุ๊บเนี่ย จะมีโพรงอากาศ แกะให้ดู นี่จะมีโพรงอากาศอยู่ถึงปลาย อันนี้ก็ถือว่าดอกสมบูรณ์นะครับดอกสมบูรณ์มาก นะครับ ขั้วดอกดีนะครับสมบูรณ์ดีมาก อันนี้จะเป็นรุ่นน้องเอาออกก็ได้นะครับ เป็นรุ่นน้องของกิ่งนะครับ ดอกสวยงามดีนะครับ อันนี้ก็จะบานแล้วนี่ ตัวนี้นะฮะ ก็ดอกค่อนข้างเยอะนะครับ สวยงามมากดูข้างบน ก็เตรียมตัวแล้วนะฮะเตรียมตัวที่จะไล่ปัดดอกกันแล้ว นะครับ มาดูต้นนี้อีกต้นหนึ่ง นี่สวยงาม นะครับ ก็สวยงามดีนะครับ ก็มาดูการพัฒนาการนะฮะอันนี้ดอกที่ลำต้น ก็ไม่ค่อยพัฒนาแล้วนะครับเพราะว่าด้วยสภาพอากาศที่มันร้อนเนาะปกติโอ้มันต้องต้องไปไล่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 กันแล้วโอ้อันนี้ห่างกันมากเลย นะครับดู นี่ นะครับ เพราะมันเป็นดอกอยู่ที่โคนต้นนะครับพลังงานก็จะส่งมาถึงค่อนข้างยากนิดนึง นะครับ อันนี้ก็ถือว่าโอเคสมบูรณ์ดีนะครับเข้ามา เยี่ยมชมดู นะต้องบอกก่อนว่ามันเป็น ก็คือเป็นการทำทุเรียนที่ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีสูตรสูงอยู่แล้วเนาะนะครับก็เป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีแถวเนี้ยทำไมชอบพาเข้ามาและชอบมาดูแถวนี้ตลอดเลยนะครับเพราะว่าแถวเนี้ยเป็นการเทสปุ๋ยปีแรก นะฮะของ ปุ๋ยอินทรีย์เคมี หกสามสาม สี่จุดแปด เอส นะฮะของบอนเซอร์ นะครับก็คือเป็นของของ ที่มันมีชุดอาหารทางใบเนาะก็คือชุดพลังใบชุดพลังดอก นะครับแล้วปุ๋ยทางดินก็จะเป็นตัว หกสามสาม สี่จุดแปด เอส แถวนี้ทั้งแถวเลยก็เลยชอบพามาที่แถวนี้ตลอดนะครับเราจะเห็นว่า ความสมบูรณ์เนี่ย นะครับ ดีมากนะครับความสมบูรณ์นี่ถือว่า ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่จัดจ้านเลยแหละนะฮะอันนี้ก็จะเป็นดอกที่อยู่ปลายกิ่งเนาะ สังเกตดอกที่อยู่ปลายกิ่งนะครับ อันนี้ปลายกิ่ง พอดอกที่อยู่ปลายกิ่งเนี่ยความสมบูรณ์เขาอะนะครับ ความสมบูรณ์เขา เขาจะแตกต่างจากดอกที่อยู่โคนกิ่งชัดเจนเลยนะ สังเกตไหมว่าเนี่ยโคนกิ่งนะครับ เดี๋ยวผมเด็ดให้ดูจากปลายกิ่งมา เอา เอาอันนี้มาให้ นี่ เห็นไหมฮะ ความสมบูรณ์นี่ครับอันนี้ดอกที่อยู่โคนกิ่งนะ นี่เห็นไหมฮะนี่ นี่ นี่เห็นไหมครับพอมาอยู่ที่ช่วงช่วงปลายกิ่งจะเห็นเลย นะครับ ปลายกิ่งเนี่ยจะมีการพัฒนาการที่ ที่ค่อนข้างดี นะฮะดีกว่า เนี่ย เพราะว่าอาหารที่จะลำเลียงเข้ามานะครับ อันนี้เป็นการไว้ดอกที่เยอะด้วยนะเอาจริงๆเขาเยอะเกินกิ่งด้วยเยอะเกินกิ่งแต่ความสมบูรณ์ก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่ นะครับถือว่าใช้ได้นะครับดูข้างบนเนี่ยโอ้โหดอกเยอะมากอันนี้ถือว่าเกินต้น เกินมากนะครับแล้วก็ไม่ได้แต่งเนียนด้วยด้วย ความที่จารย์ต้นเนี่ย นะครับก็เดินทางไปดูแปลงหลายๆแปลง นะครับก็เลยทำให้เราอะบริหารจัดการดอกไม่ทัน สังเกตเลยว่าดอกดอกที่อยู่โคนกิ่งเนี่ยนะครับ ดอกที่อยู่โคนกิ่งเนี่ยหรือเนี่ยในแต่งตรงเนี้ย จะมีคุณภาพสู้กับดอกที่อยู่ปลายกิ่งไม่ได้ นี่ดอกที่อยู่ปลายกิ่งนะครับอันนี้มันเป็นรุ่นสองเนาะ อันนี้เป็นชุดรุ่นสองอันนี้เป็นรุ่นแรกของกิ่ง แต่ในเรื่องของการจัดเรียงถือว่าจัดเรียงดีกระจายเต็มต้นดี ก็เลยพามาเยี่ยมชมนะครับ อันนี้ก็เป็น ผลลัพธ์นะครับของชุดพลังใบพลังดอกก็คือใช้พลังใบพลังดอกเนี่ยตั้งแต่ช่วงทำใบเนาะแล้วก็ทางดินเนี่ยจะเป็นตัว อินทรีย์เคมีนะครับหกสามสาม สี่จุดแปด เอส ของบอนเซอร์ทั้งหมดเลยไม่ได้ใช้ปุ๋ยสูตรสูงนะ นะครับแล้ว ก็จะใช้อย่างเงี้ยไปจนตัดผลผลิตแหละนะครับก็คือเป็นอินทรีย์เคมีเลยตลอดนะครับ โอเคเดี๋ยวพาดูบรรยากาศรอบๆต้นอื่นบ้างนะครับ นี่ นะครับ ก็จะมีคุณภาพค่อนข้างสูสีกันนะครับ อันนี้ก็เป็นอินทรีย์เคมีเหมือนกันนะ นะครับเพราะว่าในช่วงใบแรกเนี่ยตัวนี้ตัวนี้ใช้อินทรีย์พันหกสามสาม ในช่วงใบที่หนึ่งพอใบที่สองเนี่ยก็เปลี่ยนมาใช้ สี่จุดแปด เอส นะครับ สี่จุดแปด เอส เหมือนกัน เพียงแต่ว่าแถวนู้นอ่ะเป็น สี่จุดแปด เอส ตั้งแต่ใบที่หนึ่งนะครับตั้งแต่เริ่มตัดแต่งกิ่งแล้วก็บูมใบเลย นะครับ อันนี้ก็เตรียมตัวแล้วนะครับเพราะว่า ดอกใกล้บานและดอกหอมแล้วเข้ามานะครับก็ได้ปัดดอกกันแน่ๆแล้ว นะครับประมาณช่วงปลายเดือนนี้น่าจะโดนปัดดอกกันแล้วนะครับสำหรับแปลงของจานต้นไม่ว่าจะเป็นแปลงนอกหรือแปลงในเนาะ นะครับก็สองแปลงใกล้เคียงกัน อันนี้ก็ปล่อยหญ้าแล้วนะครับปล่อยหญ้าขึ้นละเพราะว่าต้องเอามาใช้คุมความชื้นหน้าดินละ ไม่ได้ตัด โหอันนี้เยอะมากขนาดแต่งไปแล้วนะ แต่งไปแล้วก็ยังเยอะอยู่ โอเคครับ ก็พามาเยี่ยมชมนะครับสวนจานต้นนะครับอันนี้ก็เข้ามาในระยะดอกหอมแล้ว นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ใส่ปุ๋ยทางดินอีกทีหนึ่งเนาะอีกรอบหนึ่งแล้วพ่นทางใบอีกหน้าประมาณสักชุดหนึ่ง นะครับไอ้พ่นตัว บำรุงดอกนี่อีกประมาณชุดหนึ่งนะครับก็คือก่อนดอกบานช่วงดอกหอมนะช่วงนี้ก็จะต้องคุมเรื่องอะไรบ้างในการพ่นบำรุงชุดนี้ นะครับพ่นบำรุงชุดนี้เนี่ยเราจะใช้ตัวแคลเซียมโบรอนก็คือตัวแพนทู นะครับบวกด้วยโบรอนเดี่ยวเพราะโบรอนเดี่ยวเนี่ยจะเข้าไปช่วยในเรื่องของการ อัตราการขยายตัวของเกสรทำให้เกสรเนี่ยแตกตัวดี นะครับแต่เกสรตัวผู้เนี่ยแตกตัวดีนะฮะนั่นก็คือโบรอนเดี่ยวนะชุดนี้ก็จะเป็นตัวแพนทูซึ่งเป็นแคลเซียมกับโบรอนเนาะแคลเซียมโบรอนโบรอนเดี่ยว แล้วยาแมลงใช้เป็นอิมิดาคลอพิดนะฮะอิมิดา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าตัวนี้จะสามารถเป็นมันเป็นยาดูดซึมและสามารถควบคุมตัวแมลงเนี่ยได้ที่ดูดซึมและอยู่ในดอกเนี่ยมีฤทธิ์ยาวนานได้ถึง ประมาณยี่สิบวันนะฮะอิมิดาคลอพิดก็จะใช้ในช่วงดอกหอมแบบนี้แหละนะครับเพื่อป้องกันเพลี้ยไฟที่จะเข้ามาทำลายตอนที่ดอกเราบานนั่นเอง นะครับก็ลากันไปเพียงเท่านี้ครับวันนี้พามาเยี่ยมชมสวนจารย์ต้นช่วงเย็นๆของวันที่วันนี้วันที่เท่าไหร่ สิบสี่ มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดโอเคสวัสดีครับ